หน้าตาดูดีน่ากินชุบได้สัก10ไม้น้ำตาลมันก็หมดแล้วอย่างมันแบบ สภาพไม่ได้ก็เลยทำขนมแบบอื่นไปนะคะ ที่เรามีอยู่ภายใน 2 ชั่วโมง แล้วทำเป็นวาฟเฟิลแซนด์วิชค่ะ เอาสอดไส้วิปปิ้งครีมตรงกลาง แล้วก็มีคัพเค้ก
ความจริงอะ
คือไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับไอ้คนล็อกไง
สวัสดีครับ
เพราะว่าเขาพูดไม่เพราะอ่ะทุกคนเราก็เลยแบบเออเออเออหาอะไรทำไปขายเอาทุนคืนแล้วกัน
การเลือกตลาดลงให้ดีเนี่ยมีผล
ผลกับการขายของของเรามากๆเลยอย่างครั้งนี้เพราะอยากรู้อยากลองด้วยค่ะเลยก็แวบซื้อลาบร้านข้างๆนิดนึงนะคะ
อีก
ใกล้จะหมดแล้วค่ะทุกคน
กินของตัวเองหมดหนูบอกแล้วว่าเราจะเป็นอย่างนี้คัพเค้กไหมคะ ชิ้นละ15 บาทค่ะ เมืองโนพังโชว์ด้วยเป็น
เย้
Finish.
เย้
Yes. Yes.
เย้ มันหมดแล้วจ้า